ขอต้อนรับเข้าสู่ MBKCONNECT รายการที่จะพาคุณท่องไปในโลกของข่าวสารดีๆที่น่าสนใจและมีประโยชน์ของธุรกิจในเครือของบริษัท MBK จำกัดมหาชนนะคะ มาเริ่มกันด้วยข่าวที่น่ายินดีของชาว MBK กันค่ะ เมื่อประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการ บริษัท MBK จำกัดมหาชน คุณสุเวทย์ ธีรวชิรกุล เข้ารับรางวัล Thailand Top CEO of the Year 2022 สาขาการท่องเที่ยวและโรงแรม ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่มอบให้กับผู้บริหารระดับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือเทียบเท่าที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และโดดเด่นในแต่ละอุตสาหกรรม โดยได้รับเกียรติจากพณท่านนุรักษ์มาประณีต องคมนตรี เป็นประธานในพิธีและมอบรางวัลนะคะ ซึ่งรางวัลดังกล่าว จัดโดยนิตยสาร Business Plus ร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเมื่อวันอังคารที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วกลับมาพบกับ MBKCONNECT ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ